สวัสดีครับ หลังจากที่ห่างหายไปเกือบเดือน Apple ก็ปล่อย iOS 15 Beta สาม ตามออกมาให้อัปเดตกันต่อแล้วครับ การอัปเดตในครั้งนี้ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆ และการปรับรูปแบบการใช้งานในหลายๆ ส่วนให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้นอีกด้วยครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS 15 Beta สาม ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะมีการปรับปรุงแก้ไขประสิทธิภาพด้านความเร็ว และการใช้แบตเตอรี่มากน้อยแค่ไหน เราไปทดสอบและไปชมผลลัพธ์กันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 15 Beta สาม บน iPhone เท็น ความเร็วในส่วน ซี พี ยู Single Core และ Multi Core ลดลงครับ โดย Single Core ลดลงเล็กน้อย แต่ Multi Core ลดลงพอประมาณ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิกเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ เป็นการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกด้วย ผลการทดสอบความเร็วใน iOS 15 Beta สาม ซี พี ยู ลดลงเล็กน้อย แต่ จี พี ยู ดีขึ้นมาก ยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อเลยครับ สำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone เท็น ใช้จอภาพแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ หนึ่ง ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาที เผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone เท็น ปรากฏว่า iOS 15 Beta สาม ประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึงครับ โดยใช้ไป เก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Beta สอง สำหรับนักพัฒนาซดไปถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และมาปรับปรุงในเวอร์ชันสำหรับผู้ใช้ทั่วไปที่ดีขึ้นมากๆเลยครับ โดยใช้ไป สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ในคราวนี้ประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นอีก น่าพอใจมากครับ ตอนนี้ Beta สาม จะเป็น build เดียวกันแล้วนะครับ ทั้งเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนาและเวอร์ชันสำหรับผู้ใช้ทั่วไป ตอนนี้ก็หวังว่าตัวเต็มจะดีแบบนี้หรือดีกว่านี้ครับ การอัปเดตเป็น iOS 15 Beta 3 บน iPhone เจ็ด นี้ ความเร็วยังทำได้ดี แต่ในขณะเดียวกันก็ประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นอีก เพื่อนๆที่ติดตั้ง Beta ก่อนหน้าทั้งเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนาและผู้ใช้ทั่วไปอัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรน่าห่วง และมาลุ้นผลการทดสอบใน Beta สี่ กันอีกที มาเมื่อไหร่เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่ได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ